มิวมาทดสอบให้ดูเฉยๆว่าที่มิวมีทั้งหมดเนี่ยนะคะ ตัวไหนที่ทนสุดแค่นั้นเองแล้วทุกอย่างที่มิวได้มาก็เป็นสิ่งที่มิวซื้อเองทั้งหมดว่าจะเป็นแบรนด์ของตั้งแต่ถูกแล้วก็แพงเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยแล้วก็จะมาทดสอบ lip ตั้งแต่ถูกยันแพงนะคะ ว่าใครจะติดทนที่สุดนั่นเองนะคะ ก็คือศึกชิงเจ้าแห่งลิปแมทติดทนนั่นเองนะทุกคนเพราะว่ามิวคัดมาทั้งหมดจะเป็นลิปแมททั้ง 14 แบรนด์นะคะ ที่มิวใช้อยู่จริง ๆนะคะมาทดสอบกันให้ดูนะคะว่าตัวไหนจะติดทนที่สุดจัดอันดับกันไปเลยนะคะ แต่ถูกยันแพงเลยนะทุกคนตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเกือบพันเลยทีเดียวจ้ะจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ที่ทุกคนสนใจเนี่ยก็ไปชมกันเลยค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอนจ้ะ
I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
มากันที่แบรนด์แรกนะคะ ก็จะมาเป็นแบบซองกันก่อนเนาะนามิโปร So Chic Moisture Matte Lip and Cheek นะคะ เบอร์ 01 สี Wine Rose นั่นเองนะคะ ทุกคนตัวเบอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบวิธีการใช้ต่างๆนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ทาเป็นฟุ้งๆ ทาเป็นแบบเต็มปากอะไรเงี้ยก็สวยนั่นเองนะคะ ทุกคนเข้ามาในปริมาณ 2 กรัมนั่นเองนะคะ มาในราคา 49 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนี่ติดทนในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แถมหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ สีตัวนี้จะเป็นสีแบบออกแดงๆไม่ถึงแดงแบบเข้มมันจะเป็นแดงอมชมพูที่เหมือนแบบ กุหลาบทุกคนอันนี้เลยนะคะ ซึ่งมีสวอตไว้แล้วทั้งหมดนะตัวนี้ตัวแรกนะคะ พกพาได้ง่ายด้วยสมูโต Dewy Mix and Match นะคะ ตัวนี้เป็น Velvet Lip นะคะ เบอร์ 56 นะคะ เป็น 05 Just Peachy นั่นเองมา 1.5 กรัมนะคะ ตัวนี้สีสวยมากทุกคน ทาได้ทุกวันเลยแล้วก็สีผู้ดีมากนะคะ ทาแล้วสีเป็นประมาณนี้ หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็พกพาไปสะดวกก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะเมลินดานะคะ ทุกคนไม่มียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวของเมลินดาที่เป็นลิปนะก็เลยอยากเอามาทดสอบด้วยนะคะ Matte Power Lip นั่นเองนะคะทุกคน 01 มานะสี Brick Pink นะคะ ทุกคนชมพูนูดแบบนี้ ชมพูขึ้นมากว่าตะกี้นี้นิดนึงนะสุมาลีนั่นเองนะคะ ทุกคนที่มิวเคย review ไปแล้วนะคะ ว่าสีสวยติดทนแล้วก็ทาได้ทั้งตาแก้มปากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทนประมาณนึงเลยทีเดียวนะ แต่เราจะมาดูฟาดฟันกันว่าสู้รุ่นแบบราคาหลักสิบนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นลิปราคากลางๆที่มีความน่าสนใจจริงเขามีฝาดำแล้วนะเรียกมาเป็นเบอร์ 05 นั่นเองนะคะทุกคนนีคาร่านั่นเองนะจ๊ะซื้อมาในราคาหลักสิบแต่ว่าคุณภาพก็เกินเรื่องเหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องมาเป็นเบอร์ 02 นะคะชอบเนื้อลิปเขามากก็เขามีความติดทนดีประมาณนึงเลยทีเดียวนะคะทาเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะชมพูแบบ มุ้งมิ้งนิดนึงนะแต่ว่าสีเราทารอดนะคะ แต่ว่าถ้าทาบางๆสวยเหมือนกันนะอันนี้เป็นสีเบอร์ 05 ที่มีบอกไปมันจะสักครู่นี้ของสุมาลีนั่นเองนะคะ มีลินนะคะทุกคน Liquid Matte Lipstick นะคะ Love Me Tender Kiss Me Longer ทุกคน Tendering เป็นสีน้ำตาลอมส้มอมสีเหมือนโอวัลตินสีเหมือนแบบสวยมากนะคะพอแห้งไปปากปุ๊บเนี่ยมันก็คือจะเหมือนแบบเป็นแป้งไปเลยอะทุกคนซึ่งดีงามมากนะคะสำหรับหน้าร้อนแล้วก็ยุคโควิดในยุคนี้นั่นเองนะคะสีเหมือนกาแฟโอวัลตินผสมกันอะไรเงี้ยทุกคนสวยมากสวยมาก For You Too นั่นเองนะคะ Harder 2 เป็นรุ่นที่คิดว่าน่าจะติดทนที่สุดแล้วนะคะของ For You Too นั่นเองนะคะ14 Pretty Please นั่นเองนะคะทุกคนตอนทาก็จะเป็นแบบนี้ Intuit นั่นเองนะคะทุกคนมีเลือกรุ่นเป็นรุ่น Professional Liquid Matte มานะคือเนื้อมันเป็นเนื้อน้ำอะทุกคนแต่พอตอนมันแห้งอะมันก็เซ็ตตัวแบบติดทนมากอะนะคะต้องรอให้เขาแบบเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเขาก็จะติดทนไปแบบเกือบทั้งวันเลยนะทุกคน10นะคะสี Gorgeous มานะคะซึ่งแบบเหมาะกับสาวผิวสีมากถ้าทาแล้วก็คือเห็นตั้งแต่หน้าปากซอยนะคะดีงามมากเลยทีเดียวตอนทาก็จะได้เป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะเมเบอลีนนั่นเองนะคะทุกคน Super Stay Matte Ink นะคะรุ่นนี้นะมีเลือกมาเป็นเบอร์ 70 นะคะทุกคนไม่มีไม่ได้ไม่เอามาทดสอบเลยไม่ได้จริงๆนะมีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ applicator เขาก็สวยแล้วก็กลิ่นเขาก็กลิ่นหอมอะตัวนี้มิวบ้าอยู่พักนึงเพราะว่าคือทาได้เข้ากับทุกลุคมากเลยนะคะหลังทาเสร็จก็อาจจะมีความแบบหนึบนิดนึงนะคะแต่ว่าลงแป้งแบบแป้งฝุ่นไปสักพักนึงมันก็เซ็ตตัวแบบโอเคมากขึ้นนะคะตอนทาเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสีจะออกเป็นนูดๆนิดนึงอะซึ่งสวยงามมากเลยนะคะมีเมเบอลีนใช่ไหมก็ต้องมี ลอริออล นั่นเองนะคะ ลอริออล Infallible Pro Matte Liquid Lipstick นะคะทุกคน Let's Chocolate นะจ๊ะเบอร์856นะคะทุกคนซื้อมาต่อลดราคาเพราะว่าสีเขาเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะคะแต่ถ้าเป็นสีอื่นอะ น่าจะชอบกันนะทาแบบแน่นๆเลยก็อย่างที่เห็นนะคะมันจะเป็นสีแบบออกสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะน้ำตาลแบบน้ำตาลจริงๆนะคะน้ำตาลช็อกโกแลตจริง BSC G&G นะคะแต่ตัวนี้บอกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าพอทาไปปุ๊บแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสีอาจจะไม่ค่อยเข้ากับเราแบบถ้าทาเดียวๆนะแต่ว่าต้องมาผสมกับสีอื่นๆถึงจะแบบอ่ะสวยนะจ๊ะทุกคนเป็นเนื้อน้ำๆทุกคนพอเกลี่ยๆไปมันก็โอเคขึ้นนะคะศรีจันทร์นั่นเองนะคะ lip matte นะ13นั่นเองนะจาก packaging สวยแล้วคุณภาพเนื้อ lip ของเขาก็ดีไม่แพ้กันนะคะกลิ่น lip ก็หอมด้วยนะคะเขามีอยู่ด้วยกันหลายสีเลยทีเดียวนะพอทาเสร็จแล้วนะจะได้เป็นประมาณนี้ ของศรีจันทร์นะคะโจวีน่านั่นเองนะคะ02นั่นเองนะคะทุกคนสีออกจะเป็นนูดๆส้มๆนิดนึงคือที่มิวทาอย่างนี้แหละแต่ว่ามิวผสมกับสีอื่นด้วยไงอาจจะแบบเพี้ยนๆนิดนึงนะคะหลังทาเสร็จก็ไม่เหนียวปากมาก packaging เลยเนี่ยคือสวยมากนะคะเป็นกำมะหยี่แบบนิ่มๆอ่ะทุกคนเลือกสีที่เราชอบแล้วก็ใช้เลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนแบรนด์สุดท้ายที่มิวคิดว่าที่แพงที่สุดนะคะทุกคน lip ที่มิวเคยใช้มานะคะวาทานิกาบิวตี้นั่นเองนะทุกคนอย่าไปบอกราคานะว่าเท่าไหร่เดี๋ยวพ่อแม่ตีนะคะอ่ะเบอร์57 Cold Hearted นะคะทุกคนซึ่ง review ไปแล้วนะคะทุกคนได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะคะเผื่อใครแบบอยากดูแบบตัวนี้แบบเต็มๆนั่นเองนะจ๊ะนี่กลบสีปากของเรามิดไปเลยนะคะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบเข้มมากกว่านี้ทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะซีดนิดนึงอะแบบนี้เลยออกไปน้ำตาลอมเทาอมม่วงเลยด้วยซ้ำไปนะคะแต่ทารู้สึกว่าทาสีมิวก็รู้สึกว่ายังรอดอยู่นะทุกคน เราจะมาซับให้ดูก่อนนะคะ ว่าตัวไหนเนี่ยมันติดกระดาษทิชชู่บ้างนั่นเองนะคะเผื่อแบบใครอยากจะไปทดสอบว่าเฮ้ยตัวนี้มันติดหน้ากากติดแมสหรือเปล่านะคะเจ๊เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะจ๊ะโดยการเอากระดาษทิชชู่นะคะซับลงไปซับไปเลยนะจ๊ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนะคะนี่ไอตัวที่ติดมาก็จะมีแค่นี้ นะนี่ก็อนุมานได้ว่าอาจจะเป็นเพราะเหงื่อมิวด้วยนะคะ ที่แบบมันมีความร้อนนะเนาะมันอยู่ใกล้ศอกมันก็เลยทำให้มันติดทิชชู่ออกมานิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ก็ออกมานิดหน่อยนะคะ สีก็ยังชัดแน่นอยู่นะเพราะว่าเทือกๆนี้จะเป็นในราคาแบบค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะคะทุกคนต่อไปนะคะ เราจะมาทดสอบกันนะคะว่าเขาจะกันน้ำได้แค่ไหน แล้วก็กันสบู่ได้แค่ไหนนั่นเอง แล้วก็มิวได้เขียนรายชื่อไว้แล้วนะคะกันลืมนะคะว่าแต่ละตัวมันคืออะไรนั่นเองเราไปดูกันนะคะว่าจะมีการทดสอบแบบไหนบ้าง
การทดสอบอันแรกนะคะ เราจะเป็นการเอาน้ำเนี่ยนะคะ มาลองแบบปาดๆดูนะคะ ว่าตัวไหนมันจะหลุดออกบ้างนั่นเองนะจ๊ะ ไม่มีตัวไหนหลุดเลย เพราะว่าลิปแมทตัวนี้มันจะแบบค่อนข้างที่จะกันน้ำอยู่แล้วนะคะทำมาเพื่อแบบความกันน้ำแล้วก็เลยแบบผ่านน้ำเฉยๆมันก็ไม่หลุดนั่นเองนะจ๊ะตัวยังอยู่ครบเลย ลองแบบถูหนักขึ้นนะคะทุกคน ถูจนดินสอที่จะลบอยู่แล้วเนี่ย มีอยู่บางอันลบไปอันแรกนะคะ ก็คือเมลินดานั่นเองนะคะ ถูกตัดสิทธิ์ไปเลือนไปแล้วหนึ่งแต่ว่ายังไม่ลบนะคะ แต่ตัวอื่นยังอยู่ดีนะคะทุกคนโอ้ยทุกคนทำงานกันได้แบบดีมากเลยอีก3ตัวแรกไหม3ตัวแรกนี่ก็เริ่มจะจางแล้วเพราะถูแบบหนักๆเข้านะคะ ตัวนามิสมุโตะแล้วก็เมลินดาเริ่มไปแล้วส่วนที่เหลือยังอยู่นะจ๊ะต่อไปจะเป็นการทดสอบล้างด้วยโฟมล้างหน้านะคะ ซึ่งโฟมล้างหน้าที่มิวใช้ทุกวันนี้จะเป็นของ Cathy Doll วิตามินซี Brightening นะคะทุกคนนะผสมน้ำหนึ่งแล้วก็ลูบถูเหมือนแบบเราล้างหน้าเลยนะคะทุกคน มีบางตัวหายไปแต่ก็เกือบหลุดออกหมดนะเนี่ยทุกคนดูสิยังมีที่มันยังอยู่ไงทุกคนมาล้างด้วยน้ำคือมันก็เห็นนะทุกคนมันปฏิเสธไม่ได้ว่าแบบเฮ้ย จะถูกจะแพงมันติดทนแค่ไหนกันเชียวดูกันนะคะที่ใช้ฟองสบู่แล้วหลุดไปเลยหนึ่งเนี่ยก็คือ 4U2 เลยนะคะไปหมดแล้วนะคะเกือบเห็นแบบจางๆนิดเดียวเองแล้วก็มี BSC นะคะตัวนี้นะแล้วก็2ตัวท้ายที่เราก็รู้ว่ามันราคาแพงขนาดไหนนะคะได้ลบเลือนออกไปแล้วนั่นเองนะคะนี่นามิยังอยู่เลยนะทุกคนพูดถึงเนี่ยแต่ว่ามันก็เกือบจะลบหายไปเนี่ยหายหมดไปหมดแล้วนะคะสมุโตะเหลือประมาณแบบ นิดน้อยนิดนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้จะทำการลบด้วย cleansing ตัวนี้เลยนะคะ ที่ลบเครื่องสำอางแบบชัดเจนเลยนะคะ เป็นของ Snail White นั่นเองนะคะ ทุกคนทำแขนให้เปียกก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำการ ลูบลงไปเลยนะคะถูแบบเน้นๆเลยนะคะ เน้นๆไปทีละตัวเลยทุกคนจะได้รู้ว่าอะไรมันชัดเหลืออยู่ที่สุดนะคะ น้ำนะคะสิ่งที่เหลืออยู่นะคะ จะมีแค่
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปทดสอบความกันน้ำนะคะ แล้วก็การสบู่การ cleansing ต่างๆมาแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าสิ่งที่ยังอยู่กับเราตอนนี้นะก็จะมีอยู่ 4 อันดับนั่นเองนะคะทุกคนนี่อ๋อเห็นไหม นี้ตามภาพเลยนะคะเดี๋ยวมิวถ่ายไว้ให้ดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะจ๊ะสรุปประมาณว่าแค่เอาน้ำผ่านๆนะคะทุกอย่างทุกตัวทุกยี่ห้อยังอยู่ครบนะคะแต่พอเริ่มถูเนี่ยสักแป๊บนึงเนี่ยจะเริ่มมีบางแบรนด์หลุดออกไปแล้วนั่นเองนะคะก็คือบางแบรนด์ที่ออกไปเนี่ยก็อาจจะมีส่วนผสมที่เป็นน้ำซะส่วนใหญ่นะเวลามันมาผสมกับน้ำที่เอามาถูๆเนี่ยมันก็เลยหลุดออกไปได้นั่นเองนะคะซึ่งตัวโฟมล้างหน้าของที่มิวใช้ก็จะเป็นของเคดิดอนะคะก็แต่ละยี่ห้อก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างออกไปนะคะอันนี้ก็มิวก็ยึดหลักจากความคิดเห็นส่วนตัวของมิวแล้วก็สิ่งทุกอย่างที่มิวใช้ประจำนั่นเองนะจ๊ะก็ตัดสินได้ไปประมาณนี้สิ่งที่ยังเหลืออยู่นะคะหลายตัวเหมือนกันแต่ก็มียี่ห้อที่เราผิดหวังต้องออกไปนะคะคือเป็นแบรนด์ที่มันมีความว่าราคาสูงหน่อยคือโจวีน่าก็ไปแล้วนะคะแล้วก็วาทานิกาก็ไปแล้วแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเขาอาจจะทำมาเพื่อมันก็อยู่ติดประมาณนึงแหละแต่ว่าถ้าล้างหน้ามันก็ลบนะอะไรอย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้ลบยากอะไรขนาดนั้นเขาคงอาจจะสื่อประมาณนี้นะคะที่มิวเข้าใจเนาะก็จะได้ไม่เป็นการว่าแบบเฮ้ยไปว่าแบรนด์เขาเกินไปว่าราคาตั้งแพงเลยบอกว่าเคลมว่าติดทนโน่นนี่นั่นไม่เห็นจะติดทนเลยค่ะก็คือติดทนในระดับของเขาอะนะคะทุกคนเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นอาจจะแบบก็เป็นประมาณนั้นน่ะที่ผมมันออกมานะคะแล้วพอสุดท้ายก็จะเป็น cleansing นะทุกคนซึ่งมิวถูให้เห็นกันจะๆเลยนะว่าคือถูจริงๆถูจังถูจนแบบว่ามันเหลือเท่าที่เห็นแล้ว4แบรนด์เอามาเปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าแต่ละตัวเป็นแบรนด์ที่หาซื้อได้ง่ายตามวัตสันตามออนไลน์แบบเดินไปซื้อก็เจอนะทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอยู่ที่ราคาร้อยต้นๆกลางๆแบบเป็นราคากลางๆมากเลยนะทดสอบครั้งแรกที่ไม่ใช่อันนี้นะก่อนจะอ่านเนี่ยก็ทดสอบไปเหมือนกันซึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเฮ้ย มันไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยนะคะ Intuit นะคะแล้วก็ Maybelline นะคะแล้วก็มี ลอริออล ที่มิวเห็นนะแล้วก็อันนี้เลยทุกคน Present สุดๆนะคะศรีจันทร์นั่นเองนะคะซึ่งไม่ผิดโผเพราะว่ามีทดสอบครั้งแรกก็ได้เป็นประมาณนี้เช่นเดียวกันนะคะอันดับที่4มิวขอยกให้เป็นของ เมเบลีน นะคะทุกคนเนี่ยเห็นว่ามันติดทนมากแล้วเวลาใช้จริงใช่ไหมแต่ก็เวลามาทดสอบนะคะมันก็ออกจะลบเลือนไปอีกนิดนึงนะกว่าชาวบ้าน4ตัวนี้นั่นเองนะคะอันดับที่3นะคะมิวขอยกให้เป็น Intuit ละกันนะคะทุกคนเพราะว่าสีแดงเนี่ยเขาค่อนข้างหลุดออกมาจะเยอะนิดนึงนะอันดับที่2นะคะมิวยกให้เป็นของ L'Oreal Infallible นะคะทุกคนเพราะว่าสีน้ำตาลก็ยังอยู่ติดเต็มเกือบทั้งแผ่นเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ยังมีส่วนตรงกลางที่หลุดออกไปบ้างนะคะแล้วก็สีเขาเข้มด้วยก็เลยทำให้เห็นว่าสีมันยังชัดอยู่นั่นเองนะคะอันดับที่1เลยที่มิวไว้วางใจไม่เคยเปลี่ยนนะคะจะเป็นของ ศรีจันทร์นั่นเองนะคะทุกคนคงทนอะไรขนาดนั้นนะยังอยู่แบบอยู่ให้เห็นจนแบบ ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใดเลยหรือเปล่าถามว่ามันลดลงไปไหมมันลดลงไปนะคะแต่ว่าด้วยความที่เนื้อเขาน่าจะเป็นเนื้อหนาทุกคนเหมือนเป็นเนื้อที่มันเป็นน้ำมันอะผสมกับสีมันก็เลยทำให้ติดอยู่นานกว่าชาวบ้านนะอันนี้คือในความเข้าใจของมิวนั่นเองนะคะในที่มิวรู้สึกนะเพราะว่าตอนทาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างหนักนั่นเองนะคะพอทาไปจะต้องแบบเกลี่ยเลยนะคือถ้าไม่อยากให้มันหนาเกินก็คือใช้นิ้วเกลี่ยดีที่สุดนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้ตัวศรีจันทร์เนี่ยอยู่ติดทนเป็นอันดับที่1แล้วก็ติดทนที่สุดเท่าที่เราเห็นนั่นเองจาก14แบรนด์ที่มิวเอามาท้าโชว์ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะก็คือข้อสรุปมันไม่จำเป็นว่า ราคาแรงราคาแพงมันจำเป็นที่จะต้องติดทนเสมอไปนะคะ แล้วก็ดูคำเคลมของเขาด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างนะคะ อย่างเช่น4แบรนด์เนี่ยที่เคยไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็ทดสอบความติดทนมาเนี่ยรู้สึกว่าการติดทนก็จะใกล้ๆเคียงกันนะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับว่าเรากินอะไรแล้วก็มันแค่ไหนด้วยไม่ได้จำเป็นว่าแบรนด์นี้ติดทนจังเลยเขาเคลมว่าติดทน 24 ชั่วโมงแต่พอไปกินแบบ มาม่ามาหรือว่าชาบูหรือว่าหมูกระทะที่มันมันมากแล้วก็มันก็ลบเลือนออกไปเป็นธรรมดานะทุกคนไม่ได้มีลิปสติกตัวไหนที่แบบติดทนแบบโดยที่ไม่มีอะไรมาทำลายล้างได้เลย อันนั้นในความคิดส่วนตัวของมิวที่เคยใช้มา ไม่มีนะทุกคนไม่มีตัวไหนเลยที่มันติดทนอยู่ตลอดทั้งวัน มันจะลดลงไปประมาณแบบ 20 50 หรือ 80% เลยก็ว่าได้นะคะ ที่ใช้มานั่นเองนะขึ้นอยู่กับว่าเรากินอะไรนั่นแหละอย่างที่บอกนะคะก็สภาพผิวเป็นแบบไหน ปากเราชุ่มชื้นพอไหมหรือว่าอากาศในตอนนั้นเป็นยังไงนะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง แต่ละตัวเนี่ยมิวก็พยายามแบบทาให้มันเท่ากันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะทุกคนมิวก็สรุปมาได้ประมาณนี้ว่ามิวให้อันดับที่1นะคะเป็นศรีจันทร์นั่นเองนะคะ ที่ติดทนที่สุดที่มิวใช้มานั่นเองนะคะอ้างอิงจากการทดสอบในครั้งนี้นั่นเองนะคะเผื่อใครจะไปเป็นแบบการตัดสินใจในการซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจะบอกข้อเสียของเขาก็คือต้องทาแบบครั้งเดียวแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆถึงจะดีนะคะ เพราะว่าทาด้วย applicator ไปเลยทีเดียวมันจะทำให้รู้สึกว่ามันหนักปากนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกนั่นเองนะจ๊ะ แต่ไม่ได้ว่าแบรนด์อื่นเขาแบบเฮ้ยแกไม่ต้องซื้อหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าใครชอบแบบไหนก็ซื้อได้เลยนะโอเคค่ะ ก็มาทดสอบให้คนได้ดูกันไปประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ทุกคน MilkMerrygirl ค่ะ ไปแหละ บ๊ายบาย
Commissioner.